สวัสดีเช้าครับ วันนี้ไปจ่ายตลาดมา วันนี้ไปจ่ายตลาดมา ทุกอย่างผักที่นี่ถูกมาก ห้าบาท ห้าบาท ท่านได้ผักที่สดทุกวันนะครับ เนี่ยผักห้าบาท ห้าบาท ผักตำลึง ตำลึง ห้าบาท วันนี้จะทำตำลึง แกงจืด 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 ใส่ตับสดนะครับ ตับสด ตับสดเช้าๆ อาหารผมก็คือมีแต่ผักนะ เน้นแต่ผัก เนี่ย ผักเยอะมาก ห้าบาท น้ำพริกปลา น้ำพริกปลา อืม พริกปลา แล้วก็ได้ อันนี้ก็ได้ขิงมาด้วย ขิง ขิงเอามา ขิง มาต้มร้อนๆ จิบแทนน้ำชา โอเคนะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ห้าบาท หน่อไม้ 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 กินกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็หมก หมกหน่อไม้ นี่คืออาหารเช้า อาหารเช้าผม เน้นเรื่องผัก ผัก โอ้ เจ๊เขามี แม่ใหญ่ครับ หยิบกระชายมาแล้วกระชาย กระชาย เราจะกินกันทุกวันนะครับ สุขภาพดี ระบบขับถ่ายดี เลือดลมดี นี่แหละสาเหตุที่เรา ห่างหมอ ห่างโรงพยาบาล ก็คือจัดตัวเอง จัดระเบียบตัวเองการใช้ชีวิตในการดื่มการกินนะครับ ที่ผ่านมาเราไม่ได้สนใจหรอกครับ กินหรู กินเหลา กินภัตตาคาร อืม อืม การที่ไม่เจ็บไม่ป่วย การที่ไม่เจ็บไม่ป่วย เป็นลาภอันประเสริฐ คุณยังไม่รู้ ถ้าคุณรู้แล้วคุณจะเสียใจนะ เริ่มดูแลสุขภาพ ตั้งแต่ต้นๆเนิ่นๆ ผมว่าดีที่สุดนะ คุณจะมีเงินร้อยล้านพันล้าน ถ้าสุขภาพไม่ดี จบ โอเค ดูแลสุขภาพนะครับ เนี่ยผมได้อาหารเช้ามาแล้ว อยู่กับของรักของชอบ ไอ้ดำอ้วน มันสุดยอด โอเคครับ